คุณตาเสา
คุณตาเสาจะเล่า
ครับ
เรื่องเกษตรให้ฟังค่ะ แกได้ทดลอง
ได้ทดลองมาด้วย
กับนาข้าว
อ่า
มือเจ้าของเองแล้ว
ค่ะ
ซันไลต์กับ ผงซักผ้านะ
น้ำยาล้างจาน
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 แอดเวลค่ะ
กินนะเขาก็
แอดเวล
นี่ละ
เอทรูไบ
ตาเอาไปพ่นตอนไหนคะ ข้าวมันเป็นอะไรคะ
เขาเป็นโรคแดงแดงใบแดงแดงนะใบแหม
เออ เออแล้วพ่นกี่วันมันเขียวขึ้น
บ่พออาทิตย์เดียวหรอ
ค่ะ
มันจะไม่เขียวขึ้นมันจะ เขียวขึ้นมาเป็นใบกองเลย
โอ้ค่ะ
ใบแดงนี่ปรากฏว่ามันแห้งไปแห้งไปก็หมดแล้วบ่มีมันจะเขียวขึ้นยังแต่
ค่ะ แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
ข้าวก็งาม ได้น้ำหนักดีไหมตา
งาม ได้น้ำหนัก กระถุงปุ๋ยหนึ่งมันได้ตกไป48 กิโล
โอ้หนักนะ48 กิโลถุงหนึ่งน่ะ ข้าวเปลือกน่ะ
ตามทางขายข้าวเปียกเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
หนักแล้วก็เขาก็บ่เคยได้ถึง100ถุง
สุดยอดมาก ค่ะ
อันนี้จากปาก
ปีกายนี่ได้100
อันนี้จากปากคุณพ่อเสาเนาะเออ
ปีกายได้102ถุง
โอ้ ได้หลายกว่าเก่า
หลายกว่าเก่า
โอ้โห
ขนาดมันแรงนี่นะ
ค่ะ เพราะว่ามันแรงเนาะปีกายน่ะแรงจัดเลย
มันแรง มันแรง
แกก็สรรหา ยามาฉีดมาพ่นตั้งหลายชนิดเนาะที่เขามาประกาศตามบ้านผู้ใหญ่ แต่สุดท้าย
ว่ายายังก็เอามาลองแล้ว
เนาะ
บ่หายแต่
ครับแต่ว่าตัวนี้
สุดท้ายตัวนี้หาย
สุดท้ายมาเจอผงซักฟอก แอ็ดเวลกับน้ำยาล้างจานแอ็ดเวลเนาะคุณตาเนาะตาสาว
ตัวนี้
บอกต่อนะคุณตาจะได้ข้าวจะได้งามๆกันทั่วบ้าน
ผู้ใด ผู้ใดสนใจก็ลองมึงเด้อ
ค่ะ
มั่นใจสุดยอด
มัน สุนมั่นใจแล้ว
เอาจับขึ้นแล้วก็ชูมือ
นี่มั่นใจทั้งสองอันนะสุดยอดแล้วนะ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดเออ